นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 744 กับชื่อตอนใครกันที่กล้ามาก่อเรื่องที่นี่ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคารแล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากยังไงก็ขอคนละ1ไลค์นะครับ1คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจเปิดกั้นการมองเห็นโอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่ลู่โจนะครับได้มาเยือนยังวิหารทั้ง9เป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้นั้นเนื่องจากไอ้เหล่าสาวกนั้นไม่ยอมที่จะให้ ทั้งหมดนะครับเข้าไปได้โดยง่ายจึงต้องมีการลงไม้ลงมือกันหน่อยและท้ายสุดแล้วนะครับในที่สุดดูเหมือนว่าพวกเขาก็จะยอมให้ รถม้าลอยฟ้าของลู่โจนะครับเข้าไปได้มีเพียงผู้ฝึกยุทธไม่กี่คนเท่านั้นนะครับที่มีพรสวรรค์แบบหอยสังที่จะสามารถ เรียกควบคุมสัตว์ร้ายได้ทุกคนที่เห็นความสามารถของหอยสังก่อนหน้านี้ถึงกับต้องตกตะลึงสายลมเย็นยะเยือกนะครับบินพัดผ่านมาพร้อมกับบทเพลงที่ไพเราะ แม้ว่าท่วงทำนองอันไพเราะจะหยุดลงแล้วแต่พลังก็ยังคงลอยและล่องอยู่ในอากาศสัตว์ร้ายที่กำลังบินอยู่ในหมู่เมฆต่างส่งเสียงร้องพร้อมกับเสียงคุยเมื่อเสียงหยุดลงนะครับและพลังงานสีแดงหายไปพวกมันก็เริ่มกระจัดกระจายหายตัวไปด้วยมีสัตว์ร้ายไม่กี่ตัวที่พยายามเข้าใกล้วิหารทั้งเก้าแต่สัตว์ร้ายทั้งหมดล้วนแล้วแต่ถูกหน้าไม้จัดการเสี่ยชางชิวและเตียนบุจิเกือบลืมไปแล้วว่าพวกเขาเป็นผู้นำทางพวกเขาตกใจจนลืมตัวแขกของพวกเขาไม่ใช่คนจากดินแดนดอกบัวทองคำหรอกเหรอเพราะอะไรถึงมีผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแดงท่ามกลางพวกเขาด้วยล่ะนอกจากนี้ยังเป็นอัจฉริยะในการใช้เสียงดนตรีอีกด้วยยู่ฉางหลงมองไปที่หอยสังพร้อมกับยิ้มจางๆทักษะเจ้าน่าทึ่งจริงๆศิษย์น้องเล็กขอบคุณสำหรับคำชมค่ะศิษย์พี่รองเห็นได้ชัดว่าหอยสังมีความสุขหลังจากที่ได้รับคำชมยู่ฉางหลงบินกลับไปที่รถม้าเขาเหลือบมองเซี่ยซางจิวเจ้าอารามเซี่ย เซี่ยชางชิวนะครับกลับมามีสติเขาได้แต่เหลือบมองหอยสังก่อนที่จะเปลี่ยนท่าทีไปค่ะแค่คิดอะไรเพลินๆนะหลังจากนั้นเซี่ยชางชิวก็ควบคุมรถม้าไปด้านหน้าในที่สุดเขาก็อดทนเก็บความสงสัยไม่ได้อีกต่อไปผู้อาวุโสเด็กคนนั้นเป็นคนของท่านจริงๆอย่างนั้นเหรอแม้เขาจะรู้คำตอบอยู่แล้วแต่เขาต้องการคำยืนยันหยวนเอ๋อหัวเราะคิกคักก่อนจะตอบกลับแทนนี่คือศิษย์น้องข้าเอง ศิษย์น้องใช่นางคือศิษย์คนที่10ของจินถิงซาน เสี่ยชางชิวพูดไม่ออกศิษย์คนที่10หมายความว่าผู้อาวุโสคนนี้มีศิษย์ที่มีพรสวรรค์ถึง10คนเลยอย่างนั้นเหรอเสี่ยชางชิวที่ได้พบศิษย์ทั้ง4คนแล้วนะครับนั่นก็คือยู่เฉิงไห่ยู่ชางหลงที่มีพลังอยู่ในระดับเดียวกันกับผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบส่วนศิษย์คนสุดท้ายก็มีพลังในการควบคุมสัตว์ร้ายถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าศิษย์สาวกคนอื่นๆเองก็คงจะ สุดๆไปเลย รถม้ายังคงสั่นสะเทือนนะครับลู่โจสัมผัสได้ก็ชำเลืองมองเซี่ยชางชิวถ้าหากเจ้ากลัวก็กลับไป ตราบใดที่ผู้อาวุโสอยู่ที่นี่ข้าไม่กลัวอะไรทั้งนั้นผู้อาวุโสทักษะการควบคุมรถม้าของข้าใช้ไม่ได้ใช้มานานโปรดยกโทษให้ความสามารถของข้าด้วยเสี่ยช้างชิวตอบกลับหยวนเอ๋อที่เห็นแบบนั้นพูดเสริมถ้าหากเป็นศิษย์พี่ใหญ่เขานั้นจะควบคุมได้อย่างไร้ปัญหาแน่นอน ส่วนสาวน้อยคนนี้ก็คงจะมีพรสวรรค์ในการทำร้ายจิตใจคนอื่นสินะ <laughs> เสี่ยช้างชิวนะครับมองไปที่หยวนเอ๋อแม่ความพรสวรรค์ของหยวนเอ๋อคือการพูดทำร้ายจิตใจคนอื่นคิดได้ยังไงรถม้าลอยฟ้าเข้าสู่เขตแดนของวิหารทั้งเก้าอย่างเป็นทางการเรียบร้อยมันกำลังลดระดับความสูงลงนะครับ ในเมื่อเราผู้โดยสารลงจากรถม้าทุกคนก็ตกตะลึงที่แห่งนี้ใหญ่พอที่จะเรียกว่าเมืองได้เลยพื้นที่ที่ชาววิหารทั้งเก้ายึดครองนะครับเหนือไปกว่าจินตนาการของทุกคนมากก่อนที่พวกเขาจะเห็นขนาดของวิหารทั้งเก้าจากทางด้านบนมาแล้วนั้นในตอนนั้นทุกคนตกตะลึงอยู่ก่อนแล้วนอกจากนี้ที่ด้านในยังเต็มไปด้วยอาคารอันสง่างามมันสร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนที่ได้พบเห็นอาคารพวกนั้นนะครับ ก่อตัวล้อมรอบอาคาร หลักเป็นวงแหวนมันเป็นอะไรที่สง่างามที่วิหารแห่งนี้เต็มไปด้วยลานกว้างสุดลูกหูลูกตาโดยที่มีห้องโถงหลักทั้งเก้าตั้งตระหง่านอยู่ลงจอดได้เสียงของผู้ฝึกยุทธดังขึ้นรถมาลดระดับความสูงอย่างช้าๆผู้ฝึกยุทธสองคนรีบคารวะก่อนที่จะเรียกผู้อาวุโสกง ผู้อาวุโสกงเสี่ยช้างชิวกระโดดออกมาจากรถมาผู้อาวุโสที่ต้องการพบกับผู้อาวุโสที่ต้องการพบคือผู้อาวุโสสู้ไม่ใช่ผู้อาวุโสกงยู่ฉางหลงที่ได้ฟังแบบนั้นพูดแก้ข้าต้องขอโทษด้วยอาจารย์ของข้าต้องการพบกับซิกงเปยเซินไม่ใช่ผู้อาวุโสสู้เหล่าสาวกของวิหารทั้งเก้าพูดไม่ออกเสี่ยช้างชิวและเตียนบูจีเองก็พูดไม่ออกเช่นกัน ใครอนุญาตให้พวกแกเรียกชื่อท่านเจ้าวิหารกันสาวกที่นำทางมายกอาวุธของตัวเองในขณะที่สาวกคนนั้นจะเคลื่อนไหวในตอนนั้นเองก็มีเสียงของใครบางคนดังขึ้นเสียก่อนหยุด ทุกคนหันไปมองเจ้าของเสียงและเจ้าของเสียงคือชายวัยกลางคนที่กำลังนั่งอยู่บนรถเข็นไม้ในขณะที่เราสาวกคอย ในขณะที่สาวกของวิหารคอยเข็นนะครับ มาตามทางทันทีที่เขา ปรากฏตัวนะครับทุกคนได้เห็นทุกคนก็รู้ได้ทันทีว่าชายคนนี้กำลังบาดเจ็บสาหัสอยู่สาวกทั้งสองหันไปคารวะผู้อาวุโสกงลู่มองไปที่รถม้าลอยฟ้าเสี่ยชางชิวเจ้าอารามปันหลิวอย่างนั้นเหรอถูกต้องแล้วผู้ฝึกยุทธที่ใช้กลุยคนนั้นเป็นศิษย์ของท่านอย่างนั้นเหรอกงลู่ถามเสี่ยชางชิวก้าวออกมาก่อนที่จะตอบกลับสาวน้อยคนนี้เป็นผู้ใช้วิชาเสียงนางสามารถใช้เสียงควบคู่กับพลังลมปราณควบคุมสัตว์ร้ายได้จริงๆแล้วนางเป็นศิษย์ของผู้อาวุโสท่านนี้ กงลู่ที่อยู่บนรถเข็นนะครับหันไปมองหอยสังก่อนจะยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจ หลังจากนั้นก็หันไปมองชายชราที่อยู่ข้างๆก่อนที่จะประเมินเขาชั่วครู่หนึ่งผู้อาวุโสสาวน้อยคนนี้มีพรสวรรค์อันยอดเยี่ยมทำไมท่านถึงไม่ให้นางอยู่กับข้าล่ะ บอกสิ่งที่ท่านต้องการมาได้เลยหยวนเอ๋อที่กำลังจะออกตัวถูกลู่โจยกมือห้ามเอาไว้เสียก่อน ในตอนแรกลู่โจตั้งใจจะประเมินกงลู่ แต่เพราะกงลู่ได้พูดถึงสาวกของเขา ลู่โจจึงจำเป็นต้องตอบโต้กลับไป เจ้าอยากเป็นอาจารย์ของศิษย์ข้าอย่างนั้นเหรอ เฮ้อ ข้าหวังว่าท่านจะเห็นชอบด้วยล่ะนะ กงลู่พูดอย่างจริงจัง ถ้าหากท่านยอม ข้าจะให้ท่านเข้าร่วมกับวิหารทั้งเก้าด้วย ลู่โจลุกยกมือขึ้นอย่างช้าๆนะครับก่อนที่จะผลักไปด้านหน้า ลู่โจกำมือในทันที เขาใช้พลังลมปราณเพื่อสร้างแรงดึงขึ้น กงลู่ตกตะลึง เขาไม่สามารถตอบโต้แรงดึงได้ทัน สาวกของวิหารทั้งเก้ารีบชักดาบ ลู่โจดึงกงลู่เข้ามา ก่อนที่จะใช้ฝ่ามือฟาดเข้าใส่ตูมกงลู่กระเด็นกลับมา กงลู่นะครับส่งเสียงร้องด้วยความตื่นตระหนกก่อนที่จะกลับเข้าไปที่รถเข็นคันเดิม กงลู่กระอักเลือดเฮือกใหญ่ เสี่ยชางชิวและเตียนบูจิต่างก็ตื่นตระหนกกับการกระทำของลู่โจ พวกเขาไม่คิดเลยว่าลู่โจจะโจมตีผู้อาวุโสทั้งเก้าอย่างกระทันหันแบบนี้ ลู่โจของเราลูบเขาก่อนจะพูดอย่างเฉยเมย แค่พลังฝ่ามือเดียวเจ้าก็ไม่อาจต้านได้ คนอย่างเจ้าจะไปสั่งสอนคนอื่นได้ยังไงกัน จะเจ้า กงลู่เอามือกดหน้าอกของตัวเอง เขากระอักเลือดออกมาอีกครั้ง ผู้อาวุโสกง ลู่โจส่ายหัว แค่จะไปหาซิกงเปยเซินทำไมมันถึงได้ยากลำบากอะไรขนาดนี้ พวกเจ้า ทำพวกสำนักใหญ่มันก็เป็นแบบนี้กันหมดเลยสินะ ใบหน้าของกงลู่แดงก่ำด้วยฝ่ามือของลู่โจ สาวกหลายสิบคนชักดาบออกมา ดาบพลังงานนะครับกำลังส่งเสียงขึ้น ตอนนี้เรื่องทุกอย่างได้ดึงดูดความสนใจของชาววิหารทั้งเก้าทุกคน สาวกของวิหารทั้งเก้ารีบเข้ามามุงกงลู่ในเมื่อเจ้าบาดเจ็บอยู่ก่อนแล้วทำไมถึงต้องฝืนตัวเอง กองจตุนิรันดร์นะครับลอยออกมาจากทางด้านหลังของเขา เหล่าสาวกหลายคนรีบคารวะอย่างพร้อมเพรียงกัน ผู้อาวุโสใหญ่ กองจตุนิรันดร์นะครับกำลังพุ่งเข้าหารถม้าลอยฟ้าในชั่วพริบตา เสี่ยชางชิวที่เห็นแบบนั้นรีบร้องขอในทันทีผู้อาวุโสสู้เมตตาด้วย เจ้ามาก่อเรื่องในวิหารทั้งเก้าแล้วยังขอให้ข้าเมตตาอีกงั้นเหรอ สู่สวนจะไม่ยอมให้ใครก็ตามอาละวาดในวิหารทั้งเก้า แห่งนี้ แม้ว่าเขาจะไม่ชอบกงลู่ก็ตาม แต่เรื่องนี้ก็ไม่อาจปล่อยผ่านได้ เมื่อกองจตุนิรันดรนะครับลอยมาตรงหน้าในตอนนั้นยู่ฉางหลงก็ผลักตัวเองออกจากพื้นยู่ฉางหลงนั้นเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วก่อนที่จะปรากฏเหนือกองจตุนิรันดร์เขาได้ใช้ก้าวกระทืบลงไปที่กล่องตูม จากประสบการณ์ก่อนหน้านี้ทำให้ยู่ฉางหลงรู้ดีว่า ตัวเองนั้นสามารถจัดการกับ กองจตุนิรันดร์อย่างไรถึงจะได้ผลดีที่สุดตูมกองจตุนิรันดร์ตกบนพื้นหินอ่อนยู่ฉางหรงเอามือไขว้หลังก่อนที่จะมองไปที่ด้านหน้าก่อนที่จะเอ่ยปากพูดขึ้นสู้ส่วนเราได้พบกันอีกแล้วสินะเจ้า ในที่สุดสู้ส่วนก็สังเกตเห็นยู่ฉางหลง ความโกรธที่เขาเคยมีก็หายไปอย่างรวดเร็วท่านคิดดีแล้วอย่างนั้นเหรอสู้ส่วนคิดว่ายู่ฉางหลงจะเหมือนกับยู่เฉิงไห่ยู่ฉางหลงส่ายหัวนะครับ ข้าต้องขอโทษด้วยข้าไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้น ถ้าหากท่านมาทำอะไร ที่วิหารทั้งเก้าถ้าอย่างนั้นท่านมาทำอะไรที่วิหารทั้งเก้ากันล่ะสู่สวนถามกลับข้ามาที่นี่ก็เพราะสองเป้าหมายเป้าหมายแรกก็คือการจะพาศิษย์พี่ใหญ่กลับส่วนเป้าหมายที่สองอาจารย์ของข้ามาถึงที่นี่แล้วเขาต้องการพบกับซีกงเปยซิน ซีกงเปยซินจะต้องได้พบกับอาจารย์ข้ายู่ฉางหลงเรียกเจ้าวิหารอีกครั้งเรียกชื่อห้วนๆเลยกันเรียกชื่อเจ้าวิหารของวิหารทั้งเก้าด้วยชื่อห้วนๆกันเลยทีเดียวนะครับเอาสิอาจารย์กูอยู่ที่นี่แล้วใครจะกล้าก็ดาหน้าเข้ามาเลย กงลู่พยายามฝืนเก็บความเจ็บปวดที่มีก่อนจะพูดออกมาจะเจ้ายู่เฉิงไห่เป็นผู้ฝึกยุทธต่างแดนนะครับเมื่อไม่นานมานี้ เจ้านั้นพยายามแอบสะกดรอยตามข้าตอนนี้เขาอยู่ในกำแพงตอนนี้เขาอยู่ในกำมือของวิหารทั้งเก้าแล้วเจ้าคิดว่าตัวเองจะช่วยเจ้านั่นออกมาได้อย่างนั้นเหรอเมื่อยู่เฉิงไห่มาถึงแดนดอกบัวแดงใหม่ๆนะครับตอนนั้นเขาได้ทำให้กงลู่ผู้นี้บาดเจ็บสาหัสนั่นเองนับตั้งแต่ยู่เฉิงไห่มาถึงที่นี่กงลู่ก็พยายามใช้สมองอย่างหนักเพื่อหาวิธีการแก้แค้นแต่กงลู่นั้นถูกสู้ส่วนหยุดเอาไว้ สู้ส่วนต้องการปกป้องยู่เฉิงไห่ให้ปลอดภัยเพื่อตำแหน่งเจ้าแห่งโถงกงลู่ถือเป็นอุปสรรคขวางคอสู้ส่วนมาโดยตลอดหุบปากไปซะกงลู่ถอยกลับมาอย่างรวดเร็ว เขานั้นต้องถอยกลับอย่างหวาดกลัวสู้ส่วนฝืนยิ้มเขามองไปที่ยู่ฉางหลงก่อนจะพูดต่อท่านลืมคำสัญญาของพวกเราไปแล้วหรือยังไงกันศิษย์พี่ของท่านจะต้องอยู่ที่นี่ต่อข้าจะไม่ถือโทษโกรธท่านอีกเชิญกลับไปเถอะยู่ฉางหลงไม่ได้แปลกใจอะไรกับเรื่องนี้นะครับยู่ฉางหลงเคลื่อนที่ไปด้านหน้าอย่างรวดเร็วก่อนที่จะปรากฏตัววับอยู่ตรงหน้าของสู้ส่วนสุดยอดวิชายู่ฉางหลงประสานฝ่ามือเข้าหากันในตอนนั้นเองดาบพลังงานปรากฏขึ้นยู่ฉางหลงกำลังใช้กระบวนท่าเพลงดาบกุ้ยหยวนปฐมฟื้นฟูสู้ส่วนไม่ได้ตกใจอะไรข้าเป็นผู้ที่มีพลังประทานดอกบัวเก้ากีบเหลวท่านคิดว่าผลลัพธ์จะเหมือนเดิมอย่างนั้นเหรอจู่ๆกองจตุนิรันดร์ก็พุ่งมาจากด้านหลังของยู่ชางหลงในตอนนั้นเองพลังสีทองก็ระเบิดออกมาสาวกของวิหารทั้งเก้าที่อยู่ใกล้รีบถอยห่างในช่วงเวลาสั้นๆมีสาวกเกือบ100 คนที่กำลังชมการต่อสู้อยู่ดาบพลังงานเริ่มก่อตัวกันจนหมุนวนรอบตัวยู่ชางหลงตูมตูมตูมกองจตุนิรันดร์พยายามโจมตีดาบพลังงานแต่ดาบพลังงานก็ กลับบินขึ้นไปบนฟ้าก่อนจะพุ่งหาสู้ส่วนโดยตรงแทนสู้ส่วนบินถอยหลังก่อนที่จะเรียกกองจตุนิรันดร์กลับมาปกป้องตัวเองบุ้ม ดาบพลังงาน กระบวนท่าปฐมฟื้นฟูพุ่งเข้าใส่กองจตุนิรันดรนะครับดาบพลังงาน เล่มท้ายดูเหมือนจะใหญ่และสว่างไสวขึ้นไปอีก ดาบพลังงานกำลังโจมตีกล่องจตุนิรันดร์อย่างต่อเนื่อง สู่ส่วนและกล่องไม่ได้กระเด็นไปไหน นี่ก็คือความแตกต่างระหว่างผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว8กลีบกับผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว9กลีบยังไงล่ะ การโจมตียังไม่ได้หยุดแค่นั้น ดาบพลังงานเล่มสุดท้ายนั้นพุ่งเข้าใส่กองจตุนิรันดร์ต่อไป เห็นได้ชัดว่าดาบพลังงานของยู่ฉางหลงแข็งแกร่งกว่าดาบพลังงานในก่อนหน้านี้ตูมกองจตุนิรันดร์กระเด็นถอยกลับไป สู่ส่วนต้องใช้แขนของตัวเองป้องกันการโจมตีเอาไว้ การโจมตีของยู่ฉางหลงทำให้สู้ส่วนกระเด็นกลับไปหลายสิบเมตรเป็นไปได้ยังไงกัน ในตอนที่เขาเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว8กลีบครึ่ง ในตอนนั้นเขาได้ต่อสู้กับทั้งยู่ฉางหลงและยู่เฉิงไคได้อย่างทัดเทียม และในตอนนี้เขาได้กลายเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว9กลีบเรียบร้อยแล้ว แล้วทำไมตัวเขาถึงตกเป็นรองในการต่อสู้กับยู่ฉางหลงเพียงคนเดียวกันล่ะ นี่มันหมายความว่ายังไงกัน เจ้าคือสู้ส่วนที่มีพลังเทียบเท่ากับศิษย์ของข้าสินะ ลู่โจรู้สึกทึ่งกับความสามารถของกองจตุนิรันดร์อยู่พักหนึ่งนะครับ ดูเหมือนว่ามันเป็นไอเทมที่แม้แต่ลู่โจก็รู้สึกสนใจ ยู่ฉางหลงหยุดเคลื่อนไหวก่อนจะเดินไปด้านข้าง สู่ส่วนมองไปที่ลู่โจก่อนจะมองไปที่ยู่ฉางหลง ผู้อาวุโสคนนี้เป็นอาจารย์ของท่านสินะ อาจารย์ของข้ากำลังจะลงมือ ข้าคิดว่าท่านไม่ควรจะมาเสียสมาธิตอนนี้นะ ยู่ฉางหลงตอบกลับ สู่ส่วนตกใจเป็นอย่างมาก อาจารย์ของยอดฝีมืออย่างยู่ฉางหลงและยู่เฉิงไคจะต้องเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว9กลีบไม่ผิดแน่ สู่ส่วนรีบยื่นมือออกไปโดยไม่ทันได้คิดกองจตุนิรันดร์ได้ลอยขึ้นนะครับ ก่อนที่จะขยายจนมีขนาดหลายสิบเมตร มันกำลังพุ่งลงมาจากด้านบน ลู่โจนั้นยังคงรู้สึกสนใจกองจตุนิรันดรนะครับ เขามองไปที่กล่องที่กำลังหมุนรอบตัวเองในขณะที่ลูบเขาโอ้สมบัติระดับว่างเปล่าสินะ อย่างที่เรารู้กันนะครับ กล่องจตุนิรันดร์นั้น มันเป็นสมบัติระดับว่างเปล่าที่อยู่จนถึงเกือบที่จะเป็นขั้นสุดยอดแล้วนะครับ ก็การที่ลู่โจจะรู้สึกสนใจก็คงจะไม่แปลกอะไรนะครับ พลังในการป้องกันของมันมีค่อนข้างเยอะเลย ใช่แล้ว มันคืออาวุธระดับว่างเปล่ากองจตุนิรันดร์ระวังด้วยล่ะ ระวังตัวด้วยล่ะผู้อาวุโส เสี่ยชางชิวพูดออกมาอย่างเป็นกังวล เมื่อกองจตุนิรันดร์อยู่ในมือของผู้ที่มีพลังอวตาร8กีบ ในตอนนั้นมันก็ทรงพลังมากแล้ว แต่ในตอนนี้สู้ส่วนกลายเป็นผู้ที่มีพลังอวตาร9กีบไปเป็นที่เรียบร้อย พลังของกองจตุนิรันดร์จะทรงพลังขึ้นแค่ไหนกัน กองจตุนิรันดร์กำลังตกไปที่ลู่โจผู้อาวุโสสู้เอาจริงแล้วกล่องจตุนิรันดร์ตกลงมา สู่ส่วนโจมตีนะครับ เขาโคจรพลังลมปราณเขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วก่อนจะปรากฏตัวเหนือกล่อง เขากำลังกระทืบมันไปที่ลู่โจตูมกล่องจตุนิรันดร์ตกลงมา ลู่โจกำลังใช้มือซ้ายลูบเครานะครับ ก่อนที่จะยื่นมืออีกข้างออกมาอย่างไม่ตั้งใจ มือของเขาปะทะไปที่กล่องฝ่ามือนักบวชปีศาจมันเป็นพลังฝ่ามือที่มีพลังวิเศษผสมแฝงอยู่ด้วยตูมกองจตุนิรันดร์ไม่อาจที่จะ จองจำลู่โจได้มันถูกพลังของลู่โจทำให้จำนนแทน สู่ส่วนกระทืบเท้าอีกครั้งเสียงการปะทะดังขึ้นใช้พลังวิเศษ1 ใน 4รวบรวมทันใดนั้นเองกองจตุนิรันดร์ก็หดตัวเล็กลงก่อนจะตกลงไปที่ฝ่ามือของลู่โจสู่ส่วนกระทืบเท้าของตัวเองนะครับแต่ครั้งนี้ความรู้สึกเปลี่ยนไปสู่ส่วนรู้สึกว่าเท้าของเขากำลังกระแทกกับอากาศเขากำลังตกลงมาเฮ้ สู่ส่วนตกใจเป็นอย่างมากหรือว่าจะมีเพลิงแห่งกรรมฝ่ามือของลู่โจที่พุ่งไปนะครับมันเป็นฝ่ามือที่เต็มไปด้วยเพลิงแห่งกรรมตูมสู่ส่วนนะครับ ถูกพลังฝ่ามือเข้าเต็มๆเขากระเด็นไปในขณะที่เท้าของเขากำลังถูกเปลวเพลิงเผาไหม้ลู่โจได้ปลดปล่อยการโจมตีไปถึง2 ครั้งในพริบตาคู่ต่อสู้ของเขาไม่มีเวลาแม้แต่จะตอบโต้โชคดีที่สู้ส่วนสังเกตเห็นเพลิงแห่งกรรมในวินาทีสุดท้ายได้ทันทุกคนนะครับตกใจกับสิ่งที่ได้เห็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบบอกบางถึงขนาดนั้นเลยเหรอเสี่ยชางคิวนึกไปถึงคำพูดของจี้เฟิงชิงเขาไร้เทียมทานจริงๆอย่างนั้นเหรอในขณะเดียวกันนะครับณที่ห้องโถงแห่งสันติภาพโถงแห่งความปรองดองโถงเฉลยมังกรและโถงที่ไม่มีที่สิ้นสุดและโถงลี้ลับเจ้าแห่งโถงทั้ง5ที่สัมผัสได้ถึงภัยอันตรายจาก ด้านนอกนั้นดวงตาของพวกเขาก็ได้เบิกขึ้นแล้วเป็นที่เรียบร้อยชายชราทั้ง5ใช้สุดยอดคริสวิชาแห่งการเคลื่อนย้ายก่อนที่จะปรากฏตัวพร้อมกันใครกันที่กล้ามาก่อเรื่องที่วิหารทั้งเก้า ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับ EP นี้แม่ตอนนี้ตอนเดียวเล่นก็ไป18 นาทีนะครับ 17-18 นาทีนี่แหละครับตอนที่แล้วแค่9 นาทีแต่ตอนนี้744 ตอนเดียวก็ <coughs> กลายเป็น744 ตอนเดียวก็ 17-18 นาทีนะครับแต่ละตอนเนี่ยมันสั้นยาวไม่เท่ากันนะครับก็โอเคครับเป็นการต่อสู้ระหว่างสู้ส่วนกับยู่ฉางหลงของเราซึ่งยู่ฉางหลงของเราเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว9 กีบแล้วเหมือนกันก็ดูเหมือนว่ารอบนี้จะไม่ได้เสียเปรียบเหมือนกับรอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วเนี่ยต้องสู้แบบ2 รุม 1ถึงจะรับมือได้อย่างสูสีแต่ตอนนี้ก็พอคู่ขี้นะครับทั้งที่ต่อสู้กันแบบ 1-1 และแน่นอนครับถ้าเจอกับลู่โจ คงจะไม่มีทางที่สู้ส่วนจะเทียบกับลู่โจได้ เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่น่าหวั่นใจก็คือตอนนี้เจ้าแห่งโถงทั้ง5นะครับที่สัมผัสได้ถึงภัยอันตรายก็ใช้สุดยอดวิชาเคลื่อนย้ายวุบเดียวนะครับมาถึงยัง สถานที่ต่อสู้ไม่รู้ว่าไอ้พวกเรา เจ้าแห่งโถงทั้ง5เนี่ยจะบุกโจมตีพร้อมกันเลยหรือเปล่าหรือจะเลือกที่จะพูดคุยแล้วก็หาทางออกร่วมกันก่อนก็ต้องมารอดูในตอนหน้าแต่รับรองว่ามันแน่นอน ก็โดยแต่ละคนนะครับจะมีชื่อดังนี้นะครับเหยาชิงฉวน เหยาชิงฉวน เจ้าแห่งโถงสันติภาพ เจ้าเจียงเหอ เจ้าแห่งโถงแห่งความปลองดอง ซุนเหวินชาง เจ้าแห่งโถงไม่มีที่สิ้นสุด หวังวู่เต๋า เจ้าแห่งโถงเฉลยมังกร จางเส้าชิง เจ้าแห่งโถงลี้ลับ1 2 3 4 5นะครับ ฉิงฉวน เจ้าแห่งโถงสันติภาพ เหยาฉิงฉวน เจ้าเจียงเหอ ซุนเหวินซาง หวังวู่เต๋า จางเส้าชิงนะครับ5คนนั่นคือเราชื่อของเจ้าแห่งโถงทั้ง5นะครับ เจ้าแห่งโถงสันติภาพ เจ้าแห่งโถงแห่งความปองดอง เจ้าแห่งโถงที่ไม่มีที่สิ้นสุด เจ้าแห่งโถงเฉลยมังกร และเจ้าแห่งโถงลี้ลับ ฟังจากชื่อแล้วก็น่าจะแข็งแกร่งหมดทุกคนนะครับ ไม่รู้ว่าใครจะแข็งแกร่ง มากที่สุด แล้วไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเขาจะเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว9กีบทุกคนเลยหรือเปล่า อย่าลืมนะครับสู้ส่วนที่เป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว8กีบครึ่ง แล้วก็เกือบที่จะอยู่ขั้น9เนี่ยยังไม่ได้เป็นผู้อาวุโสยังไม่ได้เป็นเจ้าแห่งโถงเลยนะครับ เขาที่เพิ่งมาได้พลัง9กีบเนี่ยก็เป็น ตัวเต็งที่จะได้ขึ้นไปเป็นเจ้าแห่งโถงที่ว่างอยู่นะครับ ถ้าหากให้เดานะครับ5คนที่มาเนี่ยครับเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว9กีบหมดเลยคิดดูนะครับลู่โจของเราถ้าต้องรับมือกับผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว9กีบพร้อมกันถึง5คน แล้วถ้าในนั้นมีผู้ที่สามารถใช้เพลิงแห่งกรรมเหมือนกับ ฟาฮัวเหมือนกับฟาคงได้ด้วยล่ะโอ้ยบันเทิงแน่นอนนะครับลู่โจของเรา จะสามารถรับมือได้หรือไม่ก็คือ1-1ไม่กลัวนะครับ เก่งไม่กลัวกลัวโดนรุมนะครับต้องมาดูว่าลู่โจของเราจะสามารถเอาตัวรอดได้หรือเปล่า อันนี้ผมแค่เดานะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วก็ไม่แน่ใจแล้วเหมือนกันว่าไอ้5คนที่ปรากฏตัวเนี่ยมัน มีพลังอวตาร9กีบหรือเปล่า แต่ถ้าให้คาดเดายังไงก็น่าจะ เกินครึ่งก็น่าจะมีพลังอวตารดอกบัว9กีบเลยเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นผู้ที่มีพลังอวตาร8กีบได้ยังไง แสดงว่ามันต้องอ่อนกว่าสู้ส่วน ที่ มันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ มันต้องแข็งแกร่งกว่าสู้ส่วนอยู่แล้ว ไอ้พวกนี้มันเป็นเจ้าแห่งโถงก่อนสู้ส่วนมาตั้งโอ้ยเป็นพันพันปีเนาะ โอ้มีผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว9กีบมากถึงขนาดนี้ก็ไม่แปลกนะครับ ที่วิหารทั้ง9จะเป็นที่ สถานเป็นที่หวาดหวั่นของ สำนักน้อยใหญ่ในโลกของดินแดนดอกบัวแดง โอเคครับ ยังไงก็มาหาคำตอบกันอีกทีได้ในตอนหน้านะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมาก ตอนหน้าก็จะมีชื่อตอนว่า 745 แม่ทัพแดนเหนือเอาละสิครับแม่ทัพแดนเหนือมาเกี่ยวอะไร เขาเป็นใครกันแน่ แล้วมันจะมีผลต่อเนื้อหาในตอนหน้ามากน้อยแค่ไหนก็มารอชมกันนะครับ อย่าลืมกระทืบไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันไว้ให้เยอะๆนะครับ จะได้เปิดกั้นการมองเห็นให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้รับชมคลิปเรา โอเคครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านมาก สวัสดี